สวัสดีครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ นะครับ ธรรมชาตินะครับพรทิพย์ของเรา เหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือความห่วงใยนะครับ ดูแลกันไปตราบใดที่ยังมีลมหายใจนะครับ สู้กันต่อไปนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มาดูภารกิจพรทิพย์ของเรานะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้นี่ ลุ้นไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ภารกิจของพรทิพย์จะเป็นอะไรวันนี้ ติดตามกันไปเลย อืม
ไอ้ไอ้ดิ
ว่าเคยยัง
ทีนี้ให้ พูดเถอะ
อืม นี่ครับภารกิจวันนี้ครับภารกิจ คือเก่าครับพี่น้องคือเก่าพี่น้อง เอฟ ซี จะมานะครับนี่
นี่ตัวนี้นี่ นี่เขียนหน่อย
เมื่อกี้นะ
เออ มันสด บีบสด
มาดูกันครับมาดูกัน
เออ
ตัวนี้ไอ้ที่ไอ้
เออ
ไอ้กำลังติดแหละ
เออ
ไอ้ตรงนี้ ใจไม่ได้นะครับ
นึกว่า
ปอบนออบกัว ไกลนะกัว สี่ศูนย์
บอกคนยิง
สี่ศูนย์นำหนึ่ง สี่ศูนย์นำหนึ่ง
เออ
ยิงเอาเอายิง
แม่ยิงตรงก้อยเลย มุนอาวุธกักไว้ มุนอาวุธกักไว้
แต่ชัดเลยฮะมองดูเนี่ย
ฮะ
พูดได้ตัด
เออ
โก้ พูดแต่พูดเลยฮะ
โอ้ โห ดีเอ้ย เออ เป็นเมาเนื้ออื่นบีบีก็แครกแครก
เออ
ไม่จะผ้ามองหรือบางที
เต็งเลย
เออ เนี่ยจะไปผ้ายุงบีไอคือปุยตัวนี้
ได้เลย อันนี้ได้เลย
เออ
เราบิด
เออ ดูรถนี่อ๋อ เดี๋ยว เลือกเพียงนานเลยเนาะ เลือกเพียงนานที่นี่
อืม อันตัวเตะเตี้ยเลย ราบีอันนี้
ตัวไอ้ต้นยุงวะตัวยังยุงวะ
เออ
คุยอย่างตัวกับตัวเจ้าตรงนี้ เนี่ย
เตะ
เดี๋ยวกู
กล้าซื้อบัวรุดบัว เจ้า เจ้า ร้อนร้อนร้อน โทษนะ ปลามันติดก่อนนะครับปลายังตื่นอยู่ครับ ยังเก็บกู้ไม่ได้ จะมาดูด้านในกัน ดูด้านในกันครับ
ไล่สักรอบครับ
จัดอีกสักรอบ
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้วจะลืม
ว้า
ลืม
เนี่ย นะครับ นี่นะครับนี่นี่นี่ สวยงามมากครับสดๆนะครับนี่ โอ้ อยู่หากินให้เป็นกับธรรมชาติครับนี่อู้ ช่วยช่วยช่วยเลย ไม่ต้องติดนิดนึงนะครับไม้เยอะ ครับนี่ หาครับสวยๆงามๆหาอยู่หากินครับแนว ครับ กับผู้สาว กับควานช้างบ้านๆนะครับ ครับปลา อืม สวยงามๆตามท้องเรื่องนะครับโอ้โห สดๆครับพี่น้องสดๆ เอฟ ซี สดๆเลยจ้า อืม อืม จัดไปอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ ปลาติดตะข่ายก่อนนะครับปลายัง ยังมึนน้ำอยู่ พรทิพย์เราช่วยวนหลายรอบครับช่วยเดิน ช่วยเดินช่วยไล่นะครับช่วยไล่ นี่นะครับวิถี วิถีชีวิตที่แท้จริงครับ โอ้ยคักพี่น้องคัก อย่างนี้นะครับวิถีชีวิต เลี้ยงช้างแบบธรรมชาตินะครับก็จะได้อาหารกับข้าวบ้างนะครับ ได้กับข้าว ถ้าไม่ขี้เกียจนะครับ อืม อืมครับพอได้นะครับ ไม่สดๆเลยนะครับจวดจวดครับนี้ ปิ้งปลา กินข้าวปลานี่สุดยอดครับ พรทิพย์เขาเราก็จะรออย่างเดียวครับอ้อยอยู่ในรถนะครับยังไม่ได้ ยังไม่ได้สืบนะครับเดี๋ยวก็สืบ รอก่อนนะพรทิพย์เอ้ย สักครู่ก่อนครับ เดี๋ยวจะเอาอ้อยมาให้ ก็อยู่บนรถอยู่ที่ศาลา นี่นะครับ ป่านะครับเป็นป่า มีทั้งสมุนไพรธรรมชาตินะครับมีทั้งดินโป่ง ธรรมชาติสิทธิ์สับเลยครับ พรทิพย์ของเรา เงียบสงบ เดี๋ยวก็ไปจัดการเอาอ้อยมาให้เป็นรางวัลนะครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับนี่ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่มอบให้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับมีโชคมีลาภทุกๆท่าน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สม ดัง หวังปรารถนานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ต่างแดนด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ ครับบรรยากาศ ตามป่า ตามทุ่งนะครับ บรรยากาศวังทะลุ นี่ครับด้านหน้านี้จะเป็น วังทะลุนะครับนี่ ด้านซ้ายมือที่เห็น ป่ายูคาจะเป็นแม่น้ำมูลนะครับ ส่วนขวามือจะเป็นแม่น้ำชีนะครับ ไหลมาบรรจบกันเรียกว่าแม่น้ำวังทะลุนะครับนี่ นี่นะครับวังทะลุ นั่นแหละครับของแท้ ลึกนะครับน้ำบริเวณนั้นจะลึก นี่ครับธรรมชาติ มาอยู่หากินไปครับกับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับสู้ๆกันไปนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อืม อืมพรทิพย์เรา กินแบบสบายใจเลย ช่วยภารกิจเสร็จเราก็จะ เอาอ้อยใส่เรือมาให้นะครับ สืบของหวาน พรทิพย์เอ้ย พรทิพย์ สบายนะน้ำถึงหญ้าถึงนี่ ร้อนก็มีน้ำให้กินมีโคลนให้เล่น นี่นะครับ วัฒนธรรม วิถีชีวิตชนชาวกุยนะครับตั้งแต่เดิมมาครับนี่นะครับ จะดูแลช้างกันแบบนี้นะครับเลี้ยงมือเสมือนหนึ่งใน สมาชิกหนึ่งในครอบครัวนะครับดูแลกันไปครับยามเจ็บไข้ได้ป่วยก็หาหมอนะครับ ไม่เคยขาดตกบกพร่องนะครับนี่ บ้านบ้าน กับธรรมชาติ มีอะไรเยอะแยะนะครับอยู่กับธรรมชาติครับ ยาสมุนไพร ธรรมชาติดินโป่ง รักษากันไปนะครับ อีกเชือกหนึ่งนะครับ อีกอยู่อีกฟากหนึ่งครับพลายแม่เกนะมันดื่มครับ ช้างมีอายุแล้วนะครับ พลายแม่เก ช้างสูงวัยครับช้างสูงวัย ช้างสว ก็อยู่กับน้ำนะครับนี่ เงียบครับ บรรยากาศ นะครับ ช่วงกลางวันจะร้อนหน่อยนะครับนี่ ศาลา แดดร้อนแต่ไม่มากนะครับ นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ห่อข้าวมากินนะครับวันนี้ เราจะไม่นาน เราก็เลยไม่ได้ห่อข้าวมากินข้าวป่ากันครับ ที่ไหนได้ เผลอไปเลยครับเผลอ ไม่ว่ากี่โมงกี่ยามแล้วครับ ครับสนุกครับ กับธรรมชาติเพลิน เพลินไปเลยครับ เป็นช้างอยู่กับธรรมชาตินี่เพลินไปวันๆครับ ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ คิดว่าจะทำยังไงให้ช้างเขามีชีวิตที่ดีนะครับ สุขภาพที่ดี ไม่ร้อนไม่อะไรนะครับ การดูแลเอาใจใส่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ การเข้าอกเข้าใจ บั้งหนึ่งที่เราไล่ครับ ดักตะไคร้ครั้งหนึ่งครับนี่ งามครับงาม ไล่แค่ครั้งเดียวนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไล่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะกลับบ้านกันครับ ให้เขา กินพักผ่อนมีแรงก่อนครับ เราก็จะไล่อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่ กับธรรมชาติครับขอบคุณมากๆนะครับ